ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะมาติดตามครับผมลาวพัฒนาครับนำกันครับผมกับบ่าวแหลมกับทนายอาจารย์เซียนหน้าดีครับผมพอแต้มพารวยครับ อ่ะ ขออนุญาตขยายกันนะเหลียวบ่เห็น
เอาเบิ่งกันฟังพร้อมกันนะพี่น้อง
ครับเอาแง่งจักหน่อยนิดเดียว
บ่แหลมเราก็สิลงซ่องเราคือกันได้พุ่นน่ะ
ครับ ครับ
แผงว่ามันโซลาร์เซลล์บ่ได้พุ่นโทรศัพท์
โอ้ยบ่หลอดมาโซ่เลยเนาะ
นี่บ่
หลายซ่อง
แผง โทรศัพท์เพิ่นละสามช่องพี่น้อง เอฟ ซี ปานแผงโซลาร์เซลล์จำว่า
ฮะ
เอาหัวโน่หัวมันกันไปครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้มาหากันโดนแล้ว
ครับสถิตินะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ขออนุญาตพี่น้อง อันน้อยอันใหญ่นะครับเนาะหลายส่องเลยปรับน้ำกับว่าท่าน
ตะกี้ ตะกี้ตีไปหาแห้ง
ยังสิเอาไปไหนที่ซ่องนี่ มันดังไปเรื่อยๆก็สิ
ตัวให้มันออกคือออกคือจังอันปีกเครื่องบินรถ
เพิ่มขึ้น เฮ็ดจังสั่นแหละสิเฮ็ดคือจังอัน <laughs> แผงโซลาร์เซลล์คือบ่แต้มว่า <laughs> อ้าวพอเห็นเนาะพี่น้อง เบิ่งเอียงๆไปก่อน
เอา ต่อเขียนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สิว่าพากันหยอกกันเล่นอยู่หั่นละสิว่าเด้อ บ่ต้องซีเรียสพี่น้อง เอฟ ซี อันเฮาซีเรียสเรื่องมันสิบ่เข้า
ครับ
ครับแนวใดมันสนุก คุยกันม่วนกะ มันมี
ความสุขมั้ยติ
อารมณ์ความสุขดีๆเข้ามามันยังค่อยเฮงค่อยปัง
ครับ ครับอ่ะสำหรับเล่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมวันที่ครับวันพุธวันศุกร์ครับผม
วันที่ วันที่วันที่ยี่สิบสี่
ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่หวยลาวพัฒนาเนาะ
ครับ ครับศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ครับสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาครับผมมื้อนี้ไปเบิ่งแนวทางของบ่าวแหลมครับพี่น้อง
ฟันแม่นๆเด้อบ่าวแหลมม่วนนี่
ครับผม
ให้พี่น้องเฮาโชคมันไปนำกัน
ครับบ่าวแหลมพารวย อ่ะไปเบิ่งเลขวิ่งเลขรูดกันเลยพี่น้อง โอ้พอแต้มได้ย่างเลาะแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
ปกติเบ้า
อากาศฮ้อน
ปกติบ่าวแหลมที่เป็นคนตั้งกล้องและย่างเลาะแทนเปลี่ยนกัน <laughs> บนล่าง
ย่างแค่นี้ ยามได้ก็นั่งเขียนอยู่ผู้เดียว ปากกาแดงในเกียนำ
ครับ
มาขีดเส้นใต้เมืองไทยเด้
เอาเย็ดมักตื่นเต้นบ่เอา
นะ
กวน
ใส่แต่สีจดจัดเลย
เออ วุ้งวิงนี่ไหมเนาะ สีเด่นๆเล็กน้อย เอาตัวเล่านี่เพิ่มให้เล็กน้อย อ่า เอาพ่อ เดี๋ยวเห็นนี่
ขีดเส้นเนี่ย
พี่น้องเพิ่นสิบ่ว่าไล่ตายกว่า
นะข้างล่างกลม
ไปหลายสีหลาย
กระดาษเบิดบ่อยากก็เขียน
ๆอันนี้ก็ได้ก็ตัวน้อย
จ่อคันพูดเนาะ
อ่า น้อยๆละ
เขียนสุดพุ่นข้างใต้บ่เป็น
มาอยู่ไกลพอแต้มเพิ่นพาเฮ็ดตัวท่านอาจารย์เสนาดี
อืม
พอแต้มสิใส่กระดาษทีละเครื่องเบ้าแหลมมาเขียน
เอ้ยประหยัดเด้
เขียนของเพิ่นเปลืองก็ย้านเพิ่นว่าแหม
บัดนี้ บัดนี้แถวทางใต้จิกไว้บ่
ครับฉีกไว้ดิบัดนี้
สิ
ประหยัดกระดาษแล้ว
สิแล้วเนี่ยค่อย พอเตรียมคนประหยัดเด้นี่บ่สีกไว้ ที่มันบ่ได้เขียนก็สีกไว้
นี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี
รายได้บ่มีเนาะ
อาจารย์นักคำนวณนะครับ เพิ่น เสียสละให้พี่น้องเฮาส่ำใด <laughs>
โอ้ย่าเบาแล้วก็อยากถึงได้
จนจีกกระดาษไว้เนาะเบาแล้ว
มาใส่เสียงถึงก็ได้
เอาพี่น้องเอฟ ซี ซ่องได้เบอร์ก็ขอกลับประทานอภัยได้ลืมเดี๋ยวเบิ่งอยู่ไกล <coughs> อ่ะไปเบิ่งเลขวิ่งครับพี่น้อง ครับ ครับผม ฟันเก่าให้
ฟันเก่าบ่บ่เบาแหลมม่วนนี่
ครับ ให้ตัวเดียว
เอาพี่น้อง เอฟ ซีฟันเก้าครับเบาแหลมฟันเก้า
ครับ หางเดียวเลย เบิ่งให้เป็นเลขเก่าเด้อพี่น้อง ครับ ฟันเน้นๆ อ๋อ
เอา เก้าสี่
เน้นๆเลยพี่น้อง ตัวเด่นตัวเน้นได้อครับนี่
ถือว่าวิ่งเทั้งสี่เทั้งเก่ามาเบาแหลม
แม่นครับสำหรับผู้ใด
กันไว้เนาะ
อยากกันไว้ก็คือสี่กับเก้านี่ครับผมมาแน่นอนตัวหนึ่งครับผม
ผู้ใดอยากกันไว้ ครับ
ขีดเส้นมันพอแต้มสิว่าบ่ขีดเส้น จักหน่อยกันนะ เอาแหลมอยู่ผู้เดียวบ่ค่อยขีดเส้นเด้อพี่น้อง บ่ตรงบ่งามหลายเลยบ่ขีด โอ้ยขีดเส้นตรงดีขนาดบ่าวแหลม <laughs> ฮะเบิ่งตัวกันพี่น้อง กันตัวร่อง
หนึ่งสามนี่ประจำทุกงวดนะหนึ่งสาม
ครับพอแต้มบ่ค่อยมักได้อพี่น้องเลขตัวนี้
ว่า
<laughs>
สามสี่
จักมันมาจังไดพี่น้องคำนวณมานำกันพอว่ารถ ครับ บ่าวแหลมมีตัวกันให้คู่เดียวครับอันนี้คือครับผม ตัวร่องครับผมร่องจากเด่นครับอันนี้คือตัวกัน ต้องระมัดระวัง
สามเก้า
ครับมาเถอะเพิ่นมา อ่ะเบิ่งเลขสามตัวกันครับพี่น้อง หนึ่งสามสี่ หนึ่งสี่เก้า สามสี่เก้า ครับ เราก็ระวังกันเนาะครับเนาะสำหรับตัวกันนี่ก็ระมัดระวังกัน ครับสามเก้านี่อาเทื่อ มันบ่แน่อิหยังก็ได้
สังเกตเบิ่งบ่าวแหลมใส่สีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่สีหวานแหววโลดเว้ย
เนี่ยมันก็คือสีน้ำหนทางตัวผู้ใดขี่รถดูๆสิฮู้เหลี่ยมม่องๆ
อาหารนะพี่กันบัดนี้ สรุปก่อน
นะ
นะ
เอาให้พ่อแต้มสรุปเลยครับ
อ่าพอแต้มสรุปก่อนเด้อพี่น้อง
เออใจเย็น
รอสักก่อน
ครับ เดี๋ยว
นะเอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่กับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวย หรือว่าในนามพอเตรียมเซียนปลาตานเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดเก้าตัวเดียวพี่น้องฟันเน้นๆเก้าสี่ นะครับตัวกันตัวร่องกับหนึ่งสาม สามสี่ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้า ตัวกันกับสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขสามตัวก็ตามนั้นนะพี่น้อง ครับคอยปังๆคอยเข่า นะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มโศกๆมันๆเฮงๆมือรวย กันทุกคนเนาะครับเนาะมื้อแลงสองทุ่มครึ่งพ่อกับพ่อแต้มอีกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนปาตาน
ครับผมโชคหมานกันทุกคนทุกคนพี่น้อง
ครับโชคมันโชคมัน
เอฟ ซี
ครับผมครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณบ่าวแหลมหลายๆเอาให้ปังๆอีกเด้อมื้อแลง
ครับผม ครับผม
เอาพี่น้องเอฟ
โชคหมานกัน
ซีเอามาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับ
ให้ให้ แย่งไป
ครับเอา ขยายให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนบ่ตรงกับว่าเป็นหยังครับชัดเจนนะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เบ้าแหลมถ่าซะก่อนปึ๊ดหนึ่ง
ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวย บนล่างวิ่งรูดเก้าตัวเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมฟันให้เน้นๆก็คือเก้าสี่นะครับเน้นๆนะครับ ส่วนตัวร่องนะครับเนาะ ส่วนมากออกตัวร่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซีหนึ่ง
ครับ
สาม สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวกันมีอยู่หางเดียวก็คือสามเก้า ครับส่วนเลขสามตัวก็อยู่ข้างล่างก็มีหนึ่ง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ เก้า ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนมาแรง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ่ะหลังจากครับผมท่านอาจารย์ทั้งสองสวัสดีแล้วอ่ามาเบิ่งบ่าวแหลมครับพี่น้อง เบิ่งตรงๆจักรอบกันนะ <laughs> เอาแคปหน้าจอกันครับพี่น้อง ครับแคปหน้าจอกันครับผมครับกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของบ่าวแหลมครับผม ครับ เสียงเบาไปกะเบิ่งตัวเลขเอาเด้อพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะบ่าวแหลมฟันเก่าตัวเดียวครับพี่น้องฟันเก่าซีระมัดระวังก็คือตัวฟันนี่แหละพี่น้องครับเก่าซีเนาะครับเนาะครับ อย่าลืมว่าเก้าซีนี่เดินดีได้อพี่น้องครับเบิ่งสถิติย้อนหลังกลับไปเนาะพี่น้องจะเห็นครับผมเก้าซีติดมาหลายงวดครับผมดังนั้นเนาะครับน้องงวดนี้กะบ่ควรพลาดกันเลยแหละครับสำหรับตัวรองครับผมก็จะมีหนึ่ง สาม สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าครับผมตัวกันสามเก้าเนาะครับเนาะครับฝากพี่น้องเบิ่งพอแต้มเฮ็ดดูพี่น้อง
อืมอ๋อ
เฮ็ดเป็นตาสั่งเนาะ
โอ้ระวังแล้วเนี่ย
โอ้ยมาอยู่
โอ้แวะแวะยิงวันแล้วอยู่ <laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะแล้วก็พอได้นะครับเนาะ <laughs> แคปหน้าจอเด้อบ้านนี้ครับผมครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานร่ำรวยทุกคู่ทุกคนครับผมครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขั้นหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมเขาเจอกันหลังหวยออกครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้โชคหมานเป็นของพี่ของน้องเอฟซีของบ่าวแหลม
เดี๋ยวความแล้วเราเห็นคนหมด
ทุกคู่ทุกคนสวัสดีครับผม
เป็นทหารหญิง